ครับ ให้เข้าไปที่ Google Play หรือ App Store นะครับ แล้วก็ค้นหาแอปพลิเคชันที่ชื่อ เอ็ม ทู Wear นะครับ โลโก้ที่เห็นในรูปนี้เลยนะครับ หลังจากดาวน์โหลดมาแล้วนะครับทำตามขั้นตอนที่ผมทำได้เลยนะครับ ก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ ขั้นแรกเขาก็จะถามเกี่ยวกับการขออนุญาตการเข้าใช้ต่างๆนะครับ ก็ตัวนี้ให้กดไปที่ Determine นะครับ อยู่ที่อยู่ทางด้านขวานะครับ กดไป แล้วก็อนุญาต การอนุญาตต่างๆ ก็ให้เปิดอนุญาตให้หมดนะครับ เพราะว่าถ้าอนุญาตไม่หมดนะแอปจะไม่สามารถใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ หลังจากทำเรียบร้อยแล้วเข้ามาสู่หน้าจอนี้ก็จะเป็นการขออนุญาตการแจ้งเตือน ไปยังแอปพลิเคชันของเราเพื่อส่งข้อมูลไปยังนาฬิกา เพื่อให้นาฬิกาแจ้งเตือนนะครับ ก็กดทำตามขั้นตอนนะครับ เลือกแอปพลิเคชัน เอ็ม ทู Wear นะครับ แล้วก็กดอนุญาตนะครับ และก็กดกลับไปที่แอปพลิเคชันครับ อันนี้ก็จะเป็นการติดตั้งนะครับ แล้วต่อไปเราจะเชื่อมต่อแอปพลิเคชันให้เข้าไปที่เมนู My นะครับ แล้วก็กด Add Device นะครับ ตัวนี้นะครับหลังจากเลือกมาแล้วนะครับ ก็ให้หา Bluetooth ที่ชื่อว่า T หกร้อย นะครับ เรากดเลือกไปนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับอ่า หลังจากค้นหาเรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้นบอกว่าให้เราต้องการเชื่อมต่อไปยัง โทรศัพท์เครื่องนี้ใช่ไหม เรากดโอเคไปครับ ตอนนี้ยังเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวพอเชื่อมต่อเรียบร้อยเนี่ย พอมัน ดึงภาษาจากเครื่องเราไปเนี่ย เดี๋ยวภาษาบนเครื่องนาฬิกาเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้อัตโนมัตินะครับสำหรับเครื่องที่เครื่องมือถือของท่านต้องเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ถ้าไม่เป็นก็มันก็จะตั้งภาษาอังกฤษตามตามมือถือของเรานะครับ ครับหลังจากเชื่อมต่อแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าในตัวเรือนเอ้ยตัวตัวมือถือของเราเนี่ยจะขึ้น T หกร้อย นะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นรหัส อ่า แม็กอยู่ด้านหลังนะไม่ต้องสนใจนะครับ แค่มันขึ้นมาก็ถือว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว อ่าเราทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับ โดยการกดไฟล์ device นะครับ ถ้ามีการแจ้งเตือนจากมือถือไปยังนาฬิกาก็ถือว่าเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วครับ ยังไม่จบนะครับ พอดีตัว นาฬิกาตัวนี้มันมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งคือการโทรศัพท์นะครับ ให้เราเข้าไปตั้งค่าการ เชื่อมต่อเพื่อส่งสัญญาณโทรศัพท์มายังตัวเรือนนะครับ ให้เข้าไปที่เมนูบลูทูธนะครับ แล้วรอสักครู่นะครับ แล้วมันจะขึ้น ว่า T หกร้อย ด้านล่างนี่นะครับ รอสักครู่เลยครับ อ่ะขึ้นมาแล้วลูกค้าจะเห็นว่ามันขึ้นว่า T หกร้อย นะครับ ให้เรากดเข้าไปครับ เพื่อจับคู่นะครับ เขาจะถามว่าอ่ามีการจับคู่ บางเครื่องก็จะถามให้ตอบยืนยันนะครับ บางเครื่องก็ตอบอัตโนมัติ ลองเข้ามาดูนะครับ กดปุ่มมากกว่านะครับ เราจะเห็นว่าตัวนี้มันจะเกี่ยวกับเรื่องเสียงการโทรมีเดีย แล้วก็แบ่งปันรายชื่อนะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถคุยโทรศัพท์ผ่านทางตัวเรือนได้นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นส่วนการตั้งค่า ตัวนาฬิกานะครับยกตัวอย่างเช่นเนี่ยพอเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วก็จะมี เอส เอ็ม เอส ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เวลาการแจ้งเตือนมันก็จะขึ้นบนตัวเรือนอย่างนี้เลย อ่า ตัวนี้รองรับภาษาไทยครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะครับว่าภาษาไทยเป็นแบบไหนครับ ครับหลังจากเชื่อมต่อแล้วนะครับ เรามาทดสอบดูฟังก์ชันการโทรออกจากตัวเรือนกันดูก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ไปที่เมนูการโทรออกนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวสีเขียวตัวนี้แหละ อ่า นี่นะครับก็จะเป็นการกดหมายเลขผมลองโทรสั่งพิซซ่าตอนนี้ดูแล้วกันนะครับหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ อันนี้ง่ายๆนะครับ ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ก็ กดไป เราจะเห็นว่าการตัวโทรเนี่ยก็จะต่อไปที่ตัวนาฬิกา นาฬิกาจะเชื่อมต่อไปที่ตัวเรือนมือถือนะครับ เพื่อโทร ซึ่งเสียงเนี่ยเราสามารถปรับได้ที่ตัวมือถือเลยนะครับ ว่าจะให้เสียงออกที่ตัวนี้ หรือว่าเสียงออกที่ตัวโทรศัพท์นะครับเรามาดูในส่วนการแจ้งเตือนกันบ้างนะครับการแจ้งเตือนจริงๆรองรับภาษาไทยอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูว่ามันขึ้นตัวไอคอนแอปพลิเคชันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะเข้าไปก็จะมีรายละเอียดที่เยอะกว่าด้านหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็น list นะครับ มีแอปพลิเคชันที่ขึ้นมาที่เราใช้นะครับ ตัวอย่างเวลามันแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่า นี่ครับเป็นลักษณะการแจ้งเตือนจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นภาษาไทยเวลามันแจ้งเตือนเวลามีไลน์มี message อะไรเข้ามานะครับ ก็จะขึ้นนะครับ มีบอกเวลานะครับ แล้วก็วันที่ด้วยนะครับ เรามาดูในส่วนฟังก์ชันการใช้งานนะครับ จากหน้าจอ Watch Face นะครับ ให้ปัดไปทางซ้ายนะครับ จะเห็นเมนูเป็นเขาเรียกเมนู Baby Bleach นะครับ ผมก็ เรียกว่า Bubble ตลอดเลยนะครับ เพราะมันเป็นเหมือนคล้ายๆฟอง ถ้าเกิดใครไม่ถนัดนะครับ ให้เลื่อนไปทางซ้ายสุดนะครับ แล้วเลือกรูปเสื้อนะครับ กดเปลี่ยนเป็น List Change นะครับ กดกลับไปนะครับ จะเห็นว่าเป็นเมนูเนี่ยจะกลายเป็นเมนูที่มีคำอธิบายอยู่ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวผมไล่ไปให้ดูเลยในการคร่าวๆนะครับ ตัวนี้จะไม่มีฟังก์ชันการออกกำลังกายนะครับ ก็จะเป็นการนับก้าวรายวันนะครับ แล้วก็สรุปเป็นแคลอรี่นะครับ ลงแอปพลิเคชันนะครับ มีการตรวจสอบการนอนหลับครับ มีอัตราการเต้นหัวใจนะครับ เวลากดไปวัดก็จะ มีแสงสีเขียว พี พี จี ด้านหลังนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนต่อมาก็จะเป็นนาฬิกาปลุกนะครับ มีข้อความ มีบันทึกการโทรนะครับ มีการโทร มีสมุดโทรศัพท์ การจับภาพระยะไกล มีดนตรีนะครับ บลูทูธนะครับ อันนี้พอดีผมไม่ได้เชื่อมไว้นะครับ ไม่เป็นไรนะ เลือกไปนะครับ มีบลูทูธ มีตัวแจ้งเตือนระยะไกล อันนี้ก็คือเป็นตัว message นะครับ แล้วก็มีปฏิทินนะครับ มี Siri อันนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นของ Google ก็จะเป็น Google Assistant นะครับ มีคนค้นหาอุปกรณ์ คิว อาร์ นะครับ มีฟังก์ชันเกี่ยวกับเรื่องการปรับระดับเสียงต่างๆนะครับ การแสดงผลนะครับ อืมนะครับ ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้แหละครับสำหรับเจ้าตัวเรือนนี้นะครับ จุดเด่นก็จะเป็นโซเชียลแล้วก็ความสวยงามนะครับ หน้าจอเป็นลักษณะคล้ายๆ ผมคิดว่าน่าจะเป็น โอ แอล อี ดี นะครับ เพราะว่า มันดำจริงๆครับดำแบบ contrast มันสวยมากแล้วสีแสงสีมันสวยจริงๆครับ ตัวนี้ต้องต้องยกให้เขาอันดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเรื่องการแสดงผลณตอนนี้นะครับ ครับเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเจ้า ที หกร้อย ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับ จุดเด่นก็คือหน้าจอนะครับ หน้าจอจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ โอ แอล อี ดี นะครับ ก็คือมี contrast ที่มืดสนิทแล้วก็สว่างมากกว่าปกตินะครับ แล้วก็สีสันนะครับชัดเจนนะครับ การแจ้งเตือนนะครับเป็นภาษาไทยนะครับ สามารถโทร call รับสายได้นะครับ จากตัวเรือนนะครับ แล้วก็ตัวที่มีแถมออกมานะก็คือฟังก์ชันการออกกำลังกายนะครับ คร่าวๆก็คือการนับก้าวแล้วก็คำนวณแคลอรี่นะครับ สามารถเก็บลง แอปพลิเคชันบนมือถือได้นะครับ เป็นเหมาะสำหรับสายโซเชียลนะครับ ถ้าจะพูดก็ ก็ต้องบอกว่าสายโซเชียลพลาดไม่ได้กันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันสวยจริงๆครับ เวลาใส่ออกไปแล้วมันดูเด่นมากนะครับ มีทั้งหมด สาม สีให้เลือกนะครับ อย่าลืมผมโชว์ให้ดูอีกครั้งนึงครับ ก็คือสีดำนะครับ เป็น black ตัวนี้นะครับ สี rose gold นะครับสำหรับท่านผู้หญิงนะครับ คุณผู้หญิงทั้งหลายนะครับ ที่ชอบนะครับ สวยงามมากครับ แล้วก็สาย clean ครับ สมมติใครที่ชอบสีออก silver ขาวๆเนี่ยก็จะเป็นสาย clean ก็จะแบบนี้ก็ใส่แฟชั่นได้นะครับสองนี้ นะครับ ก็หาซื้อได้ที่ร้าน Hello คิว คิว Shop นะครับ มีทั้ง Shopee นะครับอ่า Lazada Facebook ไลน์ แอดนะครับ ก็ถ้าสะดวกทางไหนก็ติดต่อเข้ามาและ ก็อย่าลืมอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือฝาก Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะได้มีกำลังใจในการทำ รีวิวนาฬิกาต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงจบ การรีวิวเจ้า ที หกร้อย เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่คราวหน้าครับ อย่าลืมติดตามช่องของเราด้วยนะครับ Hello คิว คิว Review ครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดี